ขอนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ บูชาให้ถูก ชีวิตจะรุ่งเรืองขึ้น คาถาบูชาเทวดาประจำตัว ทำแล้วชีวิตมีความสุข เจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ฟังทราบไหมครับ ว่าเราทุกคนมีเทวดาที่คอยรักษาตัวเราอยู่ แค่ต้องคอยหมั่นบูชา เราก็จะพบกับสิ่งดีๆในชีวิต คนเราทุกคนนั้น ก็ต้องมีช่วงที่เจอวิบากกรรม ซึ่งหนักหรือเบาแตกต่างกันไป ตามการกระทำของแต่ละคน แต่ก็มีหลายครั้งที่ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอด แต่ก็กลับรอดมาได้ และผ่านเคราะห์กรรมนั้นมาอย่างหวุดหวิด บางทีเราก็สงสัยว่า เราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลืออยู่ แม้แต่เวลาที่จะมีความสุข ก็มักจะคิดว่า เป็นเพราะเทวดาประจำตัวของท่าน นั้นมาดลบันดาลให้ แต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเราต้องรู้ก่อนว่า เรื่องดีๆที่เกิดขึ้น หรือเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นนั้น เหตุมาจากกรรมที่เราทำ ไม่ได้มาจากอำนาจของเทวดาแต่ประการใด และถึงแม้ว่าท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีอำนาจ แต่ท่านไม่มีหน้าที่จะมาเบี่ยงเบนกรรมของผู้ใดทั้งสิ้น หรือเรียกได้ว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินกรรม ไม่ว่าจะเทวดาหรือใครทั้งนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าของเรา ยังต้องยอมรับในกรรม ทั้งดีและไม่ดี จนพระพุทธองค์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไปแล้ว กรรมทั้งหมดจึงยุติ เพราะไม่รู้ว่าจะส่งผลให้กับใคร เทวดาท่านมีหน้าที่ช่วยในการดลบันดาล ให้ทำความดีหรือไม่ให้ทำความชั่ว หรือคอยอวยพรให้เราพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต ปกป้องดูแล ไม่ให้ดวงวิญญาณอื่นมาทำร้ายเรา โดยไม่มีเหตุผล สำหรับเทวดาที่เราเข้าใจกัน ว่าเป็นเทวดาประจำตัวนั้น จริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่คอยติดตามตัวเรา หรือสิงอยู่ในตัวเรา อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ เพราะการเกิดเป็นเทวดาตามที่ได้กล่าวมานั้น จะต้องบำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีมากมาย กว่าจะได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่เป็นสุขอย่างนั้น แล้วลองนึกภาพตามดู ว่าถ้าจะให้เทวดาเหล่านั้น ท่านต้องมาคอยตามดูแล เป็นองครักษ์ พิทักษ์ปกป้องรักษาคน ที่เป็นมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะตัวท่านเองก็ต้องเร่งสร้างบุญบารมี และมีกิจหน้าที่ เพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น อย่างที่บอกแล้วว่า เทวดาท่านก็ต้องมีหน้าที่ คือเทวดาบางองค์ ท่านต้องมีหน้าที่ไปเฝ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปเฝ้าวัด ไปเฝ้าพระพุทธรูป ไปเฝ้าศาลหลักเมือง ไปคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม และมีคุณงามความดีที่ต้องปกปักรักษา หรือถ้าไม่มีหน้าที่ท่านก็ต้องบำเพ็ญบุญบารมี และที่สำคัญภพภูมิของท่าน หรือสวรรค์ของท่านนั้น อยู่สูงกว่ามนุษย์ เทวดาท่านมีแต่กายทิพย์ ไม่มีกายเนื้ออย่างคนเรา การให้ความช่วยเหลือของท่าน ส่วนใหญ่จะเป็นการดลจิตดลใจ หรือโน้มน้าว ให้ญาติมิตรเหล่านั้น ให้เปลี่ยนจิตที่เป็นอกุศล ที่กำลังจะตกอยู่ในอบายภูมิ ให้กลับกลายเป็นจิตกุศล และมีความสุขขึ้นได้ เช่น หากญาติมิตรที่กำลังโกรธจัด เพราะเหตุใดเหตุหนึ่งประการใด ท่านก็จะแผ่เมตตา ส่งบุญกุศล ลงมาดลจิตใจให้สงบเยือกเย็นลง สิ่งเหล่านี้เชื่อว่าเกิดจากเทวดาท่านแผ่เมตตาให้ ด้วยความเชื่อทางศาสนาพุทธแล้ว ทุกคนมีเทวดาประจำตัว ดังนั้นเราต้องควรหมั่นบูชาเทวดาประจำตัว พร้อมวิธีทำบุญกรวดน้ำ ขอขมาเพื่อเป็นสิริมงคล โดยบุญกรวดน้ำให้แก่เทวดาประจำตัว ปฏิบัติดังนี้ ภายหลังจากท่านทำบุญ เช่น ตักบาตร ถวายสังฆทาน โดยให้เตรียมน้ำสะอาดไว้1แก้ว และนำจรดระหว่างคิ้ว กล่าวคำอธิษฐานจิต ดังต่อไปนี้ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวว่า นะโม พุทธายะ ลูกขอเชิญพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ โปรดเสด็จมาเป็นประธาน อิทัง สัพพเทวานัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ให้เริ่มเทน้ำลงบนพื้นดิน ลูกขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน ขออานิสงส์ผลบุญกุศลอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ทั้งหมดทั้งปวง ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศให้กับเทวดาทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า อยู่ณปัจจุบันนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ ไม่ว่าท่านจะมาจากชาติใด ภพใดก็ตาม ทั้งระลึกได้ก็ดี และระลึกไม่ได้ก็ดี ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด ขอให้ท่านจงมารับกุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ โดยไม่ให้ถึงจุดหมาย อย่าแวะ อย่าเวียนที่ใด ให้กุศลทั่วถึง ทุกท่าน ทุกตัว ทุกตน ทุกภพ ทุกภูมิ ขออานิสงส์ผลบุญดังกล่าวนี้ โปรดกลายเป็นโภคทรัพย์ ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ ตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ในส่วนของวิธีการขอขมาเทวดารักษาตัว เพื่อเสริมให้เจริญรุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย ให้ท่านตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวอธิษฐานดังนี้ อิติสุขะคโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปะทวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคะเทวา อคันตุกะ เทวตา รุกขเทวา ภารี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคเยนะ สุขเคนะจะ ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอานุภาพของพระธรรม ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาล ให้บุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ ให้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือน ที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการค้าขายของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุข ความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพมีภูมิที่สูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่โชคลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ อย่าลืมว่าเทวดาท่านเป็นภพภูมิที่ยังมีกิเลส การที่สร้างกิเลสให้ท่าน ก็นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่ง ทำให้กลายเป็นว่าท่านจะไปสร้างกรรมร่วมกับเราแทน ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าเทวดาผู้ต้องการความดี คงไม่ปรารถนาเช่นนั้น ที่สำคัญคือ หากเราเป็นคนหนึ่ง ที่ไปชักชวนให้ท่านเกิดกิเลส ให้ท่านร่วมก่อกรรมไม่ดี เพราะเอาสิ่งของไปล่อไปติดสินบน เราก็จะต้องพลอยรับผลกรรมไม่ดีไปด้วย คิดใหม่ว่า ถ้าท่านช่วยให้พรและให้ความเมตตานั้น ท่านไม่ได้หวังเครื่องเซ่นไหว้ใดๆ ท่านได้ช่วยเราด้วยความบริสุทธิ์ใจ เช่นเดียวกับการที่เราบริสุทธิ์ใจไปขอท่าน จะทำให้ท่านได้สร้างบุญเพิ่มการขอพรนั้น และขอได้ทุกโอกาส ขอได้กับเทวดาทุกองค์ เมื่อเรายังคงอยู่ในศีล มีบุญติดตัว มีความตั้งใจมั่น และศรัทธาในความดี รับรองว่าความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับเราแน่นอน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ในขณะที่กำลังขอพร หรือขอความช่วยเหลือนั้น สิ่งที่ขอก็ต้องเป็นเรื่องที่ดีด้วย หากจุดประสงค์ในการขอไม่บริสุทธิ์ จิตก็ไม่สะอาด ไม่อาจก่อพลังที่ดี ขออะไรไป ก็ไม่ได้ผล ไม่เกิดอะไรขึ้น และท่านเทวดาก็คงไม่อำนวยผลให้เกิด เพราะถ้าท่านทำอย่างนั้น ก็เท่ากับท่านได้ทำบาป แล้วของที่ไม่ดีอย่างกรรมชั่วและบาปนั้น ไม่มีใครเขาอยากได้ เมื่อจุดประสงค์ดี จิตใจสะอาด และสิ่งที่ขอกำลังจะเป็นผล ให้ลองสังเกตดูว่า ช่วงเวลาที่จิตใจสะอาด จะมีความกล้าแข็งทางจิตขึ้นด้วย และมีความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย อาจมีอาการขนลุก น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หรือมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในจิต แสดงว่าเทวดาท่านรับรู้แล้ว ในสิ่งที่เราต้องการ และท่านจะช่วยอำนวยพรให้ ส่วนเรื่องจะประสบผลสำเร็จ ดังที่ตั้งใจหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่กรรมลิขิต ตามหลักของกฎแห่งกรรมอีกทีหนึ่ง การบูชาด้วยอมิตรบูชา หรือด้วยสิ่งของต่างๆนั้น คงไม่จะเป็นอะไรสำหรับเทวดาประจำตัว เพราะโดยทั่วไปแล้ว เทวดาทั้งหลายเหล่านั้น ท่านมีกายทิพย์ สิ่งที่ท่านใช้ในประจำวันล้วนเป็นของทิพย์ทั้งสิ้น ท่านปรารถนาบุญกุศล ที่เป็นสุดยอดของทิพย์ทั้งปวง ดังนั้นการบูชาด้วยสิ่งของนั้น ท่านที่อยากจะทำก็ทำได้ ไม่ได้ผิดแต่ประการใด ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ ขอให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ดอกไม้ หรือเครื่องหอมก็พอ จะไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมาย เทวดาท่านดูที่เจตนานะครับ ไม่ได้ดูด้วยสิ่งของนั้น มีราคาค่างวด หรือต้องแพงอะไร ขอให้บูชาท่านด้วยการปฏิบัติบูชา การทำกรรมดี อุทิศบุญไปให้ท่านทุกครั้ง ที่เราสร้างบุญเท่านั้น ท่านจะรักและเมตตาเรายิ่งขึ้นแน่นอน เชื่อมั่นว่า เมื่อท่านได้รับความรู้และเรื่องการบูชาเทวดาอย่างครบถ้วนแล้ว ลองนำปฏิบัติดูนะครับ และลองสังเกตดูจะพบว่าชีวิตของท่านจะพบกับเรื่องดีๆเข้ามา ประสบความสำเร็จ แคล้วคลาด ปลอดภัย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ